ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยอยู่เกี่ยวกับเรื่องหยุดความล้มเหลวไว้แค่นี้ คือความล้มเหลวนี่ เคยสังเกตไหมว่า หลายๆคนนะ อาจจะไม่ทุกคนหรอก หลายๆคนนี่ ทำอะไรก็ล้มเหลว ไม่เคยสำเร็จในชีวิตเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนเกิดความท้อแท้สิ้นหวัง หมดกำลังใจ บางคนก็ไม่อยากหมดอะไรตายอยาก ติดเหล้าเมายาบางคนก็ดีหน่อยไปบวชเป็นพระซะเลย เมื่อทำอะไรไม่สำเร็จก็ไปบวชเป็นพระอย่างน้อยก็อาจจะมีความสำเร็จในการท่องนะโมตัสสะ หรือเอาดีทางพระมั่ง ผู้หญิงบางคนไม่สำเร็จล้มเหลวในชีวิตครอบครัวชีวิตความรักชีวิตการทำงาน ก็ไปบวชเป็นชีซะ อย่างนั้นยังพอมีท่องช่องทางให้เราอยู่ให้เราเดิน เก้าดีทางชีก็มี คอยศึกษาธรรมะสอนผู้คน ถามว่าดีไหมก็ดีไป แต่หลายๆคนไม่สามารถไปศึกษาเรื่องธรรมะได้ ถ้าศึกษาธรรมไหมอ่ะอาจจะพอได้ ผมคนหนึ่งล่ะ ที่จะไปพัวพันกับความธรรมะ แบบจนแบบเหมือนเหมือนคนที่ทั่วไปเนี่ยยาก ก็ได้แต่ช่วยทนุบำรุง แค่นั้นเอง ช่วยเสริมสิ่งก่อสร้าง จะให้ไปปฏิบัติธรรม ประทานโทษชาตินี้คงไม่มีโอกาส สำหรับตัวผมนะ แล้วก็ไปเอาดีทางอื่นคือไปช่วยทางอื่นเมื่อทางนั้นเราช่วยไม่ได้ เราก็ไปเสริมทางอื่นไป ก็แบบนี้ คนเรามันก็ไม่มีอะไร perfect ทุกอย่างหรอกเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ฉะนั้นความล้มเหลว มันเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ได้หมายว่าคนที่สำเร็จแล้วไม่เคยล้มเหลวเลยเลย เขาเคยล้มเหลวมาไม่ต่างกับเราหรอกอาจจะน้อยกว่าเราหน่อย เกิดมาบุญพาวาสนาส่ง ผมยังคิดสงสัยอยู่เหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ย บางครั้งนี่ผมเปรียบเทียบเลยนะบางทีผมเป็นดูหมอดู หมอดูบอกว่าเอ้ยตอนนี้มันอัดช่วงนี้อุบัติเหตุ ตรงนู้นตรงนี้ ขึ้นมีสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเข้ามาในชีวิต ผมจะคิดเปรียบเทียบทันทีนะแล้วพวกฝรั่งมันมีแบบนี้หรือเปล่าวะ ฝรั่งมันก็เป็นคนเหมือนกันนะ ไอ้พวกอิสลามอ่ะ นับถืออิสลามมันมีแบบนี้หรือเปล่าผมคิดนะใช่ไหม แต่คนไทยถ้าบอกว่าโอ้โหนี่คุณไปดูหมอดูหมอดูทายนี้คุณจะต้องไปแก้ดวงแก้กรรม จิตอ่อนบางทีต้องต้องทำอะไรบางคนเสียเป็นหมื่นก็มีต้องไปทำไม่ทำไม่ได้โอ้ชีวิตจะตายหรืออาจจะมีปัญหารุนแรงบ้านแตกสลายแหลกขาดชีวิตธุรกิจล่มสลาย ต้องทำหมดเป็นหลายหมื่นก็ต้องทำอ่ะ แต่ผมนึกในใจเฮ้ยถ้าแบบนี้ ผมยังไม่เคยได้ยินข่าวฝรั่ง พวกฝรั่งหัวแดงว่ามันถูกทำนายว่ามันจะไปตายตรงนู้นนี้มันไปทำพิธีกรรมนะ เพื่อที่ให้หลุดพ้นบ่วงมารบ่วงกรรม หลุดพ้นอุบัติเหตุไม่เคยได้ยินข่าวเลยนะ เมื่อฝรั่งมันก็เป็นคน ไทยมันก็เป็นคน ผมก็เลยชั่งน้ำหนักอยู่ตรงกลางไง เมื่อก่อนผมเคยนะไปดูดวงเนี่ยเขาบอกว่าเออคุณจะเป็นอย่างนู้นคุณจะได้นี้ แล้วก็ฟังครึ่งครึ่งหนึ่ง ถ้าเราเชื่อทั้งหมดแล้วประสาทเสียนะอย่าบอกให้ ถ้าเราไม่อยากเชื่อทั้งหมด ก็ได้ แต่ไว้เตือนสติเอออย่าประมาท ขับรถขับลาเอออย่าประมาทอย่าไปเกาะกลุ่มเขามาก ใช่ไหมก็ระมัดระวัง อาจจะแหลมๆมาบ้างก็แล้วแต่นะแต่เราระวังแล้วไง ใช่ไหมโอ้ถ้าเชื่อทุกอย่างต้องไปทำพิธีกรรม ฝรั่งไม่เห็นมันทำพิธีกรรมเลย ก็ไม่เห็นนั่นเลย บางทีมันอยู่ที่ความเชื่อหรือความเชื่อมั่นเชื่อบ้างตามสมควร เนี่ยรถผมทุกคันซื้อใหม่ป้ายแดงไม่เคยไปเจิมเลยสักคันหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราดูถูกนะ เพียงแต่ว่าเราเดินสายกลางไงพระพุทธเจ้าบอกให้เราเดินสายกลาง ใช่ไหม จะคำว่าสายกลาง จะไปเจิมก็ได้ไม่เจิมก็ได้ เนี่ย บางคนเดินสายกลางไปเจิมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เมื่อผมไม่เอาไปเจิมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรไงก็เดินสายกลางไง เพียงแต่ว่าเออเรามาระวังคือไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรเพียงแต่ว่าเราเดินสายกลางทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ไม่เห็นจะต้องไปโหจะเป็นจะตายเลยเลยก็ได้อยู่อย่างมีสติอยู่อย่างมีความคิด ปัญหามันก็จะน้อยลงใช่ไหม แค่นั้นความสำเร็จเนี่ยนะบางคนบอกว่าโอ้ทำไมของเราไม่มีเลย ทำอะไรก็โหแบบ น้อยเนื้อต่ำใจ ไอ้คนนู้นทำไมมันทำแล้วมันได้ดีตลอดเลยไอ้ลูกคนนี้ทำไมแล้วมันสำเร็จตรงนู้นมันได้ดีตรงนี้มันได้ผัวฝรั่งมันได้สามีดีได้เมียดี คิดน้อยเนื้อต่ำใจทำไมลูกเรามันเป็นแบบนี้ ไปคั่วผู้ชายหรือคั่ว ผู้หญิงมาจนๆทั้งนั้นเลยยิ่งหนักเข้าไปอีก คิดแล้วมันน้อยเนื้อต่ำใจเศร้า อย่าไปคิดมัน ทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้เลยนะไอ้ที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ บางคนเหมือนกับคนรวย แต่หนี้บานเลยอะ หน้าฉากการแต่งตัวโอ้โหบุคลิกการพูดจาดีมากเลย แต่หลังฉากหนี้สินเพียบ ไอ้แบบเนี้ยเราดูภายนอกไม่ได้นะ อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ตามน้ำไปเถอะ เนาะยอมรับสิ่งที่มันเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ได้ลูกสะใภ้หล่อเฮ้ยลูกสะใภ้สวย ลูกลูกเขยหล่อรวย จงน้อมรับ ลูกสะใภ้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จงน้อมรับลูกเขยไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ไม่ค่อยรวยเท่าไหร่จงน้อมรับ น้อมรับในสิ่งที่มันเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราก็จะค้นพบในสิ่งที่มันควรจะเป็น เดี๋ยวช่วงหน้ามันจะเป็นยังไง ใช่ไหมแล้วเราจะหยุดความล้มเหลวได้ไง พักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะสวยเลือกได้ค่ะเลือก บี วัน
อยากสุขภาพดีสวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง บี วัน นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ บี วัน เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะเกี่ยวกับมดลูกค่ะคนที่ว่ามีลูกแล้วอาจจะหย่อนคล้อยถ้าทาน บี วัน ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะแล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดีแล้วก็เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน
แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์อีกครั้งครับ คือความล้มเหลว มันเกิดขึ้นได้ทุกมิติ ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างที่บอกอะบางคนนะโอ้โหชอบผู้ชายนะชอบผู้หญิงคนนี้มาก ชอบคนนี้ชอบทีไรไม่เคยสมหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผิดหวังตลอด ผู้หญิงเหมือนกันชอบหนุ่มคนนี้มากเลย เพราะในที่สุดก็ต้องผิดหวัง ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคน บางคนบอกว่า ผมผมรู้ได้ไง ผมได้เจอมาทุกอย่างไงบางทีเอาเป็นหนุ่มเลยแล้วชอบผู้หญิงนะผู้ชายร้อยทั้งร้อยชอบผู้หญิงสวยอย่างนั้นน่ะ ใช่ไหมดีไม่ดีไม่มีใครรู้หรอก แต่พื้นฐานเนี่ยคือชอบผู้หญิงสวย ชอบชอบชอบอกหักเป็นร้อยร้อยครั้ง สะใจไหม อกหักเนี่ยนะ คนอื่นก็คงไม่ต่างกันหรอกอกหัก ตอนหลังมาเลยตั้งสตินะใช้ชีวิตอย่างตั้งสติ เมื่อความอกหัก มันเป็นเครื่องเดิมพันให้กับการดำเนินชีวิตให้กับความรัก รักใช่ไหมรักแล้วอกหักใช่ไหม เปลี่ยนใหม่สิ เปลี่ยนความคิดใหม่ต่อไปนี้ไม่ต้องรักใครอีกเลย ทำได้ไหม ผมทำมาแล้วไงตอนเป็นหนุ่มๆวัยรุ่นผมทำมาแล้ว สำเร็จว่าคราวนี้ รักใครที่ไรอกหักทุกที แล้วต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตหลังจากนั้นมาพลิกเปลี่ยนแปลงเดิมอีกไม่เคยรักใครอีกเลยเขาเรียกไม่เอาความรักมาเป็นตัวกำหนด ไม่เคยผิดหวังอีกเลย แค่ชอบก็พอ แค่นั้นเองถ้าผิดหวังก็ช่างมันสามวันเจ็ดวันลืมแล้ว ไม่ใฝ่ใจไม่หมกมุ่น ทำแบบนี้บ้างเราจะรู้มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองเมื่อเมื่อก่อนถูกความมอมเมา ความรักมอมเมาตาทำให้คนตาบอดที่เขาบอก ลองไม่ต้องรักสิ เราจะรู้เลยว่า ไม่ได้สวยงามหรือเลิศหรูอย่างที่เราคิดอย่างที่เราจินตนาการ ความสำเร็จสมหวังจะมาเยือนเราตลอดไปไม่เคยล้มเหลวไม่เคยผิดหวังในด้านความรักเพราะเราไม่ได้รักใครอีกแล้วไง เนี่ยทำแบบนี้ดูใครที่ล้มเหลวทางด้านความรัก ผู้หญิงล้มเหลวเยอะนะทางด้านความรักข้ามครวนอูบางคนจะเป็นจะตาย ลองใช้วิธีนี้ดูไม่ต้องรักผู้ชายคนไหนอีกเลยแค่ชอบก็พอได้ก็สมหวังไปไม่ได้ก็ช่างมัน แค่นั้น แล้วเราจะไม่มีผิดหวังในชีวิตรักอีกต่อไป การทำงานเหมือนกัน เราไม่ต้องสร้างตั้งความหวังของความสำเร็จ บางคนบอกบ้าเปล่าวะ ทำแล้วไม่สำเร็จด้วยหวังทำไม คือหวังแค่ในใจอย่าอย่าไปตั้งไว้สูงไง แต่ต้องทำงานเต็มที่ ความสำเร็จไม่ต้องหวังมันก็มาอย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังเมื่อ ความรักถ้าเราไม่ตั้งว่าเราจะรัก เดี๋ยวมันก็ได้ความรักเองอ่ะ เพราะเราไม่ไปผูก